Samsung ต้องเปลี่ยนแผน Galaxy S ยี่สิบหก หลัง iPhone 17 ปรากฏตัว แต่ทำไม ข่าวสารในวงการโทรศัพท์มือถือกำลังถูกสะเทือน โดยการเปิดตัว iPhone 17 ล่าสุด ซึ่งมีผลกระทบต่อแผนการของ Samsung สำหรับรุ่น Galaxy S ยี่สิบหก อย่างมาก หลังจากการเปิดตัว iPhone 17 Samsung ต้องปรับแผนสำหรับรุ่น Galaxy S ยี่สิบหก ภายหลังด้วยการเปิดตัวจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ใน iPhone 17 ในราคาเดิม ทำให้ต้องกลับมาปรับแผนใหม่ในทันที Samsung Electronics กำลังเตรียมตัวเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ใหญ่ๆ สำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในปีหน้า หลังจากการเปิดตัว iPhone 17 จาก แอปเปิล ซึ่งเป็นคู่แข่งในวงการ Samsung ต้องปรับแผนการผลิตใหม่ๆทันที นุสพิมผู้สื่อข่าวในเกาหลีใต้เปิดเผยว่าแผนการเดิมของ Samsung สำหรับ Galaxy S ยี่สิบหก รุ่นพื้นฐานคือการปรับเปลี่ยนที่สำคัญด้วยการออกแบบใหม่ที่บางเฉียบเพียง หกจุดเก้า มิลลิเมตร และแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ สี่พันเก้าร้อย mAh ซึ่งเป็นการอัปเกรดที่ชัดเจนแต่ก็คาดว่าจะส่งผลให้ต้นทุนและราคาขายสูงขึ้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับมีการเปลี่ยนแปลง iPhone 17 ถูกเปิดตัวโดยมีการอัปเกรดคุณสมบัติที่สำคัญด้วยการใช้หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์แต่ยังคงรักษาราคาจำหน่ายเหมือนเดิม เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าแน่นอนว่าการตั้งราคาแบบเชิงรุกของ แอปเปิล นี้ทำให้ Samsung ต้องปรับแผนการของตนเอง และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนพลาด Samsung ต้องปรับแผนการออกแบบเดิม และหันกลับไปใช้การออกแบบที่ใกล้เคียงกับรุ่นปัจจุบัน โดยมีความหนาขึ้นเป็น เจ็ดจุดสอง มิลลิเมตร และลดขนาดแบตเตอรี่ลงเหลือ สี่พันสามร้อย mAh เพื่อควบคุมต้นทุนให้อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถแข่งขันได้ในตลาด รายงานนี้ยังสอดคล้องกับข่าวลือก่อนหน้าว่าการเปิดตัว Galaxy Unpacked สองพันยี่สิบหก อาจถูกเลื่อนไปในช่วงปลายกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก จากที่เดิมคาดว่าจะจัดขึ้นในปลายมกราคม ซึ่งอาจเป็นเพราะ Samsung ต้องใช้เวลาปรับแต่งการออกแบบและสายการผลิตใหม่ในช่วงสุดท้าย แต่คำถามที่ขึ้นอยู่คือการเปลี่ยนแปลงในรายละเอียดของการออกแบบ Galaxy S ยี่สิบหก จะเป็นอย่างไร จะมีฟีเจอร์ใหม่ๆอะไรบ้าง ผู้ใช้งานควรคาดหวังสิ่งใด และคุณคิดว่า Samsung จะสามารถแข่งขันกับ iPhone 17 ได้อย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนโพสต์แรกนะครับ